ว่าแค่นี้ได้น้ำเสือ น้ำพักให้จังน้อยนึงนะ
เออ แต่ก่อนกินน้ำนี่ไหลลูก
มันตันอันนี้นะ ดินมันตันได้ ดินมันทับถม ไม่ได้เวลาขุดจะขุดลงเบิ่งนี้
บ่แม่นเนาะ ตาหาที่ได้ซื้อ
มาไปกับหาแล้ว
ตอนนี้เข้ามาฮอดป่าไผ่แล้วครับ ป่าไผ่โกะหน้าผา หน้าผาสูงสุด นี่คือป่าไผ่โกะครับ ใกล้สิถึงจุดหมายแล้ว หอบเลย เอาลุย
ไม้เนี่ย ผมติดไม้ได้
โอ้ย บ่เซากันบ่
เซาอยู่ เซาอยู่ หวังลำไปละ มันห้ามหลายรอบเลย
นะ นี่ไง พักก่อน
ไปเรื่อยๆ 2 นาทีก็เท่านั้นแหละ ไผ่บ้องตัน
โอ้สุดยอดเลย
ใจ ว่าพูดมาแค่นี้ ไหลเลย คุณลงฮอตเทงเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวกูอยู่กลางเสียลงริว
เจอรูลอกไหลเลย
เสียงใต้เอาที่ตัดลงไปสองเสาใช่แล้วไม่จิกเขาย่างขามนะตัดลงไปอยู่
สาม
ต้นนึงตัดแล้วต้น2 เมตร 60ต้นนี้เทียงนะ
เจ็ดเสาอันเอียน
3 เมตร
เจนี่สองอันนี่
ไว้ไปตัดไม้ไผ่ได้นี่
4 เมตร กลางเมตรหนึ่ง
โอ้
วัดตัวนี้แหละ
อันนี้นะบัว
เอาตัดไม้ไผ่มาก
มันแขวยังคมอยู่แขวมัน
คมได้ 100 กว่าบาท120บ่
โอ้โหสั่งไปเรื่อยคนเลยเขาก็เลยเจ้าเลยไปต้มหน่อย ไปซื้อไปตั้ง50 บาทโอ้โหกูจะเอาทั้งสองงานแล้วมันน้อย
ได้ แปดมือเขาจะอาบน้ำ
ว่าจะเพิ่มกว่านั้นบ่
โยมันลายมือมันก็เป็นสีคนเนาะ ล้างหน้าก็ยังมันเบิดน้ำก็เลย
นี่อยู่ฮอตแป้งมือเลย
เอามากินเขาจะกินนั้น ล้างมือก็ล้างยากก็มันเบิด ไก่น้ำ น้ำดอกไม้เอามาเชื่องไว้ คนไทยมันก็ลงน้ำเลย
วัดเลย นี่ลงถวายวัดเลย
พาแต่มันมีนักหรอกพา
เบาเว้ย
ไม่มันแตกลงครับ ไม่
โอ้ครับ
สองเท่าสองเท่าตัวนี้
ครับ
30 กิโลพอไปเลย เกือบ30พูดขึ้นไปทั้งพ้นทั้งพ้น โอ้วิวจุดชมวิวจะเทิงหน้าของบ้านตัวก็ว่า
สุดยอดเลยเนาะ
คัก คือมันเห็นเบิดแถวนั้นนะตลาดเลย มันเข้าข้างมันขึ้นไหม
อู้ครับ
โอ้ยสิการเอาเฮ็ดบันไดอยู่นี่
บากบัน
เฮ็ดไงข้างเฮ็ดทางงามเลยเดี๋ยวมาก่อน ทางให้สวย เที่ยวจับพร้อมนะ แต่ว่าคนเที่ยวคนดูอยู่ใช่ ที่แปลคือข้างหนูเลย
น้ำบุก
โอ้โห สุดยอดเลย
ยอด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  นั่นแหละคุณง้อยข้างใน หาชมวิว บัดคิดใจว่าไงครับ นี่คือจุดเลยโอ้นี่แล้ว
ว่ามี
เออมีดูอยู่เนาะ ฮะ
หอยตุ่นบ่
เออฮะน่ะมันอะไรวะคนที่หูฟง
หอยตุ่นครับ
มันหากลับมาที่ข้างใหม่บ่
บรรยากาศ เหลียวลงไปข้างล่างครับชัดเจน ว่ายอดนี้สูงสุด
ที่ข้า
ภูคนละลูกครับ ทางเอาขึ้นมาหอบครับหอบ เอา
เฮ้หน้าเฮาเสียบ่ จะอยู่ในเตหน้าเฮาก็ได้ บ่เห็นแล้ว
ลุยครับ ไปต่อครับ
มันอยู่จุดไหนรอบนี้ตัว
สีขาวๆนี่เด้นะตะอ้วน
เนาะ
โอ้ย ตายตายตาย เอา มาถึงจุดสูงสุดแล้วมาเนี่ย ตาย
เอาบ่
โอ้ย
เป็นมะขามป้อมได้อย่างไร
ไปแล้วเมื่อ
3 4 5 โลเลยดอง
เข้าไป ไปเมื่อน้ำ
คอยให้เปิดทางก็ดอกว่า
ตั้งแต่พืชนั้นลง ตั้งพืชเสาเนี่ย จะลงไปกิ่งไปไต่
ได้นอดน้ำมาพ่นมันจับน้ำ
แต่คนนั่งกินแต่มันบ่
ไปเลยน้อยมันกิน
น้ำเราน้ำ
โอ้ โหเกิดอันนี้เนี่ยลงเนี่ย
โอ้แค่มันมีโฮมหมดนี่เนาะ มันโล่ง
น่ากระเทือนอะไรเงี้ยมาส่งให้น้อย
ฮะ
มาส่งให้น้อย
บ่ไปไปไปก็ละเบิ่ง
มาเอายาเนี่ยกับย่างปึ๊บเอาเลยนะ
บ่เบิ่งจุดพักบ่
มันก็คักนั้นบุ้ง
บ่ ตอนหามาไหม เขาไปตัดสินนี่เหรอวะ
เขาไปตัวนี้คำใหญ่นี่
เออ
อยู่ไม่อยู่
ไปเคยไปอยู่ใหม่พี่นะ
ไปนี่ลงไป
แต่ถ้าพี่เคยไป
<laughs>
เป็นหวยเลยพี่เนาะ
หลังนี้ยังมาเลาะเรื่องนี้อย่างนั้นมันคือ
จักยาจักมีบ่มียังบ่จักลงคือกัน
ครับเนาะ บนป้าเลย
แถวนี้เป็นป่าลาบหมดครับ จุดสูงสุดของภูลูกนี้ครับ
แค่ไม่เบี้ยเลย นี่ต้นไม้แค่ไม่เบี้ยเลย ทางแสนเดี๋ยวใส่มาเบี้ย
แล้วใส่ที่หมา
ใส่มาเบี้ยใส่อย่างนี้
อันนั้นเด้สันในกกไม้นี่เด้ แม่นบ่ไม้เนาะ
เอ้แต่พ่นมันใส่มาเบี้ยใส่ได้
เป็นยังไง
หักแมง
หาบางแนง มงใส่ขนมจีนนะบ่
เรื่องแล้วดมมึงดู
มันยากไหม
ต้น
สมุนไพรครับ
ต้นจัน
โอ้ย
ต้นจันแล้วปลูกไว้
หางแตนครับ ไฟไหม้หมดแล้ว
มันเขามองเก้าวะมันเขามองไม่ต้นเนาะ มันฆ่าเขามองไม่แล้ว
บอก เปิดทางบอก
อืม
นี่ฟอด เปิดต้นทางน้ำ
ไปฝากขอนพุ้น มนไปหามองเจ้าไปเบื้องน้ำนี่แหละน้ำอยู่ดี
ลังลากทางลากบอก
ฮะ
พยายามตรวจสอบแล้ว อยู่มันจะคือมันจะอยู่เป็นไงได้ดี
โอ้ โหหนูในที่ยังไม่ไหม้อยู่ ของมีมูลอยู่
ฮะ
หนู
ไหน
เด้
นี่อย่าง
ปัญหาตอนนี้บอกเรื่องหมดเลย
นี่ปลาไหลตัวนี้
ยิ่งเข้ามาป่าลึกยิ่งบรรยากาศดีครับ ธรรมชาติสวยสดงดงามมื้อนี้ ชมป่าครับ
เอาโอเค อย่างเลย
เอ้ย ที่โพ้น
ยากำลัง
สาวสี ที่ยังไปพุทธทางอยู่เพราะอันนั้นอยู่ตะกี้ ที่ไม่ฮักไปทางทีโหลด
คือโครงงานบอก
อืม
จักแนวได้
จักเท่าใดไปพุ่นอยู่จะฮักพุ่นอยู่
เราเมาค้างแต่คืนนี่พุ่นเนาะ
โอ้คือกันได้
เพื่อเขาแก๊สเนาะ
เด็กไฟ
ผมจะไฟอยู่
นี่นะ
นี่ก็แม่นบ่
อันนี้นะดงไอ้กำลังวัฒเลิง
โอ้
เข้ามาป่าลึกมีแต่สมุนไพรเนาะ
คักได้ยาเลย
กำลังวัวเถลิงบ่
หอมดีจังเลย
นี่ว่าอันเดียวกันบ่นี่
นี่แหละงามันน่ะ มันตัดได้บางนึงนะ
อืม
อาจารย์มนุษย์เห็นแล้วเอาไปได้เรามัก
สมุนไพรล้วนๆครับ
ยากำลัง
สูงสุดเลยผมขึ้นต้นสูงเลย
เจ้าอยู่วางนี้ก็ได้
โอ้โหรถขึ้นมา
บรรยากาศแบบนี้เหมาะกับสำหรับตั้ง เต็นท์กลางเต็นท์นอนกลางป่า
กลางนี่มันคือผีอยู่ อันนี้พาไปเบื้องแรงน้ำสักก้อนนะ
โอ้ครับครับ
ว่าน้ำนอนเห็นทีละตอนไม่ได้คืนเกิน
เออเข้ามานี่สัญญาณหมดแล้วนี่
ว่าเหรอ อ๋อคอยก็ต้องใส่สัญญาณดิ
หก
เบื้องนี้ไหนว่าหก
เจ้าคือเจ้ามองนี้เหรอ
ลงไปน้ำมันมีไกล ไหวก็จะ มากกับพัดเท่าโยงคู่ ว่าลืมประตูนะ
ของแขกเป็นขั้น
ของเขานั่นน่ะ งัวควายก็มี
นะเจอแหล่งน้ำแล้วบัดนี้ อยู่ใกล้ๆบริเวณแหล่งน้ำเนี่ยเนาะ
ของพญาลุงได้ผ้าใบนี่ แต่ลุงมาว่าใครชอบมากเลย
ครับขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วก็เห็นน้ำแล้วบัดนี้นี่ น้ำไหลลงพุ่นละครับ
ไม่มีน้ำต้องมีน้ำด้วย ข้างล่างมันแห้งแล้ง
ตอนนี้เราพอแหล่งน้ำแล้วก็สิ หาที่พักบริเวณใกล้ๆน้ำเอาน้ำก่อน
หาเหล่าหมู
คนมาเจ้าดูคนหลาย
คนมาพัก
คนเหลือไว้กับบ่ยังแหละ
ใช้ละมันอยู่ในป่าน้ำมันนี่ละ เอ้า
นี่ครับน้ำกินน้ำใสกินก็ได้เนาะ
กินได้แหละ
น้ำต้ม ต้มน้ำ
น้ำลดจากภูเขามาพี่ เต็มหมด
เป็นน้ำบ่อน้ำซับเนาะ
น้ำซับ
แข่งได้ไหมยัง
ป้าได้ไอ้ไว้เฮ็ดเขียง
บ่เดี๋ยว
มันไม่ได้ไกลได้งานเป็น มือสัญญาณที่อัพ
บ่มี ขีดเดียวก็ติดต่อบ่ได้เนาะ
นี่ตอนนี้เราเป็นกากบาท
แน่มันบ่มีว่ะ
แต่ว่าตอนนั้นไกลไกลอีหลีแต่หักมาก่อน นี่ยางเบิ่งโอ้สบายเลย ปานคืนน้อยไว้ดิเนาะ
เออปาดมาเอาหินเฮ็ดเลยเอาหินกองน้ำไปนะ
ล้างเรียบร้อยแล้วละว่ากระติกนี่
ล้างอีกก็ได้
ผู้
กะทินะค่อยตั้งน้ำกินหลายรอบแล้ว
ลัดไปนี่ไปเจ้าในดงนี่มันก็ค่ายอยู่มันมีไก่กระโดด
ดังบ่ไฟ ไฟแล้วอยู่ โอ้น้ำ
3 วัน
ออกนี่มาน้ำเนาะไอ้ต้องล่องนี่พูดว่าขึ้นทักเครื่องมันบ่
โอ้ล่ะ นอน เด่นล่ะมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ใครได้มีน้ำอาบอามใน มันไม่นชั่นเนาะ กินอย่างเดียวก็ยังอยากเบิดอยู่ก็อยู่ไกลน้ำนะ นี่ก็
มาเอาเนาะ
โอ้ยเอาไก่ก็เนาะ
ไปมาคำบ่มืดมืดบ่นี้
โอ้โหโยงมานี่
มันก็สิบ่มีค่าซ้ำเก้าว่าเวลาอยากโทรให้ขึ้นไปทาง
เอาก็ย่ำไปหาอยู่หากินเด้ก็ไปเป็น
แล้วเกิดช่วงเวลานั้นบ่อยากโทรดิ
มันมีแม่นบ่ได้ไปจุดหายาไว้อยู่คุณก็ต้องไปย่างเกลียวถึงที่เก่า
อืมนี่เนี่ย
ไปนี่แล้วนำทางไปนี่แหละไปฮอดเลยแล้วมองว่ายามองเจ้านอน
โอ้พุทธหัวยานะ ส่วนทั้งพุ่นบ่
น้ำทางไปนี่ ทางตัวนี้แล้วทางรถตัวนี้
เรียบร้อยบ่ลุง
ห้วยไอ้ ห้วยปลาบ่ล่ะห้วยคนมาเลี้ยงเนี่ย ห้วยควาย
ห้วยบ้านนั้นนะ
บ้าน
บ่ดอกควายปลา
ทางแดง
แดงมะนาว
เดี๋ยวควายปลาคือไปเรื่อง